สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Music Support นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าเป็นกีตาร์ตัวนี้ครับ Mclorence รุ่น VAG100-CE TA ครับผม ตัวนี้เป็นกีตาร์หลังเต่าของ Mclorence รุ่นใหม่ ล่าสุดนะครับ เป็นปี 2021 นะครับ ตัวนี้สเปคคร่าวๆนะครับผม top เป็น spruce ครับผม bridge กับ fretboard เนี่ย เป็น rosewood ครับ คอเป็นมะฮอกครับ ลูกบิดเป็นแบบ close ตัวนี้ต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้อย่างไร ต่างกันที่ปิกอัพครับ ปิกอัพเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่น F4T นะครับผม Output มี 2 แบบครับ เป็นแบบ 14 กับ XLR รางฐานก็อยู่ด้านหลังนะครับ รุ่นใหม่จะมาทั้งหมด 6 สีนะครับ มีสีอะไรบ้างก็ไปดูเอาในเว็บนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม โอเค เรามาลองฟังซุ้มเสียงเปล่าๆของตัว VAG 100กันนะครับ นะครับ เรามาฟังภาคไฟฟ้านะครับ VAG 100ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับผม ไม่ต้องห่วงว่าใครที่ซื้อไปแล้วกลัวว่ามันจะสูงเล่นยากนะครับ ทางร้าน set up ให้ทุกตัวก่อนนำส่งนะครับผม ถ้าสนใจก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม